YP สวัสดีค่ะ ในวันนี้เรามาชี้เป้ารถยนต์สวยๆ ทรงดีๆ ราคาถูกๆนะคะ Toyota Corolla Altis ตัว E ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ Duo เจ็ด สปีด เครื่องเกียร์ดีเยี่ยมค่ะ ใช้งานวิ่งทางไกลได้สบายเลยนะคะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สีสันรอบคัน เงางามใหม่ๆเลยค่ะ บอดี้สวยอยู่ทรง ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภายในสวยนะคะ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ เครื่องยนต์ดูโอนะคะ ภายในสวยงามตามรูปเลยค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ เบาะหนัง พวงมาลัย power แอร์เย็น เพลงเพราะนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อดูรถได้ที่อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ สำหรับในวันนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ